การที่เรามีอยู่จริงแปลว่ามีผู้สร้างอยู่จริงนะครับและผู้สร้างก็ได้ติดต่อมาแล้วผ่านคัมภีร์หลายเล่มศาสนทูตหลายๆท่านแต่เล่มสุดท้ายเนี่ยที่ไม่มีการบิดเบือน เพราะคนที่ไม่เชื่อที่ไปบิดเบือนคำพูดคิดว่าคำพูดของเบื้องบนไม่ดีพอ กุรอานไม่มีการบิดเบือน พระเจ้าหรืออัลลอฮ์ผู้สร้างได้บอกหลักฐานในการสร้างทั้งหมดด้วยเหตุผลทั้งหมดที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่กล้าขัด ไม่กล้าขัดนะครับอิสลาม ไม่ได้วางรากฐานบนความงมงายเหมือนหลายๆความเชื่อนะครับอัลลอฮ์ไม่ใช่มนุษย์ อย่าเข้าใจผิดนะครับ มนุษย์ เป็นสิ่งที่บูชาสำหรับอาจจะศาสนาอื่น แต่ว่า อิสลามห้ามบูชาสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดยกเว้นผู้สร้าง นะครับมนุษย์จะ รูปปั้นจะอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอะไรกับเราได้มันเป็นสิ่ง
แม้แต่ศาสนทูตยังไม่ให้บูชา
ศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นศาสนทูตเป็นเพียงแค่ศาสนทูตที่ถูกส่งมาบอกข่าวว่ามีนะพระเจ้าสั่งอย่างนี้นะพระเจ้าสร้างทุกอย่างนี้นะวิทยาศาสตร์ไปพิสูจน์มาสิวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้วไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนกล้าปริปากมาบอกว่าพระเจ้าไม่มีจริงๆถ้าเอาวิทยาศาสตร์ตัวจริงนะเพราะฉะนั้น พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์และพระเจ้าถ้าไม่มีผู้สร้าง ก็ไม่มีสิ่งถูกสร้างคือเราเราจะมาอ้างว่าตัวเราเนี่ย สร้างมาธรรมชาติมันเป็นคำสรุปโดยไม่มีความหมายธรรมชาติไม่มีความหมาย อันนี้มันคือการสรุปเพื่อปัดความรับผิดชอบและจะขี้เกียจจะหาต่อเฮ้ยเรามาจากธรรมชาติธรรมชาติคืออะไร นะครับ มันเป็นการปัดนะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติต้องอ้างก่อนว่าธรรมชาติสร้างเราธรรมชาติอ้างได้ไหมไม่ได้เพราะธรรมชาติไม่มีตัวตน พระเจ้าบอกพระเจ้าสร้างเราสร้างยังไงสิ่งเร้นลับที่มนุษย์ไม่เคยรู้มาก่อนวิธีการสร้างของจักรวาลชั้นฟ้าโลกทุกอย่างพระองค์เขียนไว้ในอัลกุรอานแล้ว มนุษย์พิสูจน์แล้วเป็นตามนั้นเราต้องเชื่อตามนั้นถ้ามาบอกว่าเชื่อธรรมชาติโดยที่ธรรมชาติเองไม่มีตัวตนและไม่เคยเขียนและบอกว่าฉันสร้างไม่เคยเอาเครดิตนั่นเองเราจะไปเชื่อเนี่ยเหมือนเรายัดเยียดปัด ความจริงออกไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่กำลังจะพูด
คือผู้ที่ถามแบบนี้นะครับ
เขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจ
ถ้าด้วยความถามด้วยความจริงใจนะผมว่าคำถามที่ถูกต้องคือคุณเชื่อหรือเปล่าว่ามีผู้สร้างเอางี้ก่อน
อืม
เชื่อหรือเปล่าหรือถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างมันบังเอิญ
อืม
มันยากที่จะถามคำถามต่อไปนะมีหรือเปล่าผู้สร้างหรือทุกอย่างมันบังเอิญ
อืม ครับ
แล้วบังเอิญขนาดนี้ได้ยังไงไม่มีกฎเกณฑ์ไหนรองรับความบังเอิญพวกนี้นะ
อืม
ไม่มีกฎเกณฑ์ไหนรองรับการที่สิ่งสิ่งหนึ่งจะระเบิดออกมาแล้วโคจรเป็นวงได้เป็นล้านล้านปีเหมือนสุริยะจักรวาลไม่มีกฎเกณฑ์ข้อไหนบอกว่ามีอสุจิตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ๆก็กลายเป็นมนุษย์มีหัวใจเต้นได้โดยอัตโนมัติเป็นเวลา
ครับ
70-80 ปีไม่มีนะครับกฎเกณฑ์พวกนี้ ถ้าคุณเรียกเรื่องพวกนี้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญวงเล็บธรรมชาติเนี่ย
อืม
มันก็จบละคือมันยากมากที่คุณจะรู้จักพระเจ้าแต่ถ้าคุณ
ครับ
คิดสักนิดนึงด้วยตรรกะนะด้วยความมีเหตุมีผลเนี่ย
ครับ
คำตอบสุดท้ายของทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีจุดกำเนิดและมีผู้สร้าง
ครับ ครับ
ผู้นั้นเป็นใครเอางี้ละกันเป็นใครเป็นคนไม่ได้แน่ๆเป็นคนไม่ได้แน่ๆเพราะถ้าเป็นคนเขาคงไม่ให้ตัวเองตาย
ครับ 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 อืม
ใช่ป่ะแล้วถ้าผู้สร้างตายแล้วทุกอย่างมันอยู่ได้ยังไง
แล้วคนที่สร้างก่อนคนนี้จะเกิดจะสร้างมาได้ไง
อืม อืม
นะครับ
ก็แล้วพ่อแม่ของคนนั้นเป็นผู้สร้างด้วยไหมเป็นพระเจ้าด้วยไหมคือมัน
อืม
เอาอย่างนี้ก่อน มีผู้สร้างไหม
อืมคืออาจจะศาสนาพุทธอาจจะบูชาคนพระพุทธเจ้าคริสต์ก็อาจจะบูชาคนอีก
อืมอืม ครับ อืม
นะครับยิวนี่ยังบูชาพระเจ้าแต่คริสต์นี่งงๆนิดนึงแต่ส่วนใหญ่บูชาคนหรือบูชา
ครับ
เจเวตหรืออะไรสักอย่าง อย่าคืออย่างที่บอกตอนต้นรายการว่ารายการนี้ ให้มองความคิดอีกแบบหนึ่ง อย่าเอาบรรทัดฐานของศาสนาเดิมของท่านเนี่ย มา apply ตรงนี้มันจะไม่เกิดปัญญานะครับ มนุษย์ในทัศนะของอิสลามเนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้าง ท่านจะอ้างว่าสร้างอะไรก็แต่มันต้องมีต้นกำเนิด มีผู้ออกแบบเพราะว่าเหมือนกันผมมีมือเหมือนกันมีเหมือนกับคุณตาเหมือนกับทุกท่าน มีการออกแบบตำแหน่งของหัวใจไม่มีใครอยู่ด้านขวาไม่มีอยู่ตรงท้องไม่มีอยู่ตรงก้นมาอยู่ทางด้านซ้ายหมดทุกคนนะครับอยู่ทางด้านซ้ายหมดทุกคนแปลว่าจงใจถูกออกแบบใครคือผู้ออกแบบ นี่คือการเป็นหลักฐานว่ามีพระเจ้าอยู่แล้วนะครับพระเจ้าอย่าดึงพระองค์ลงมาต่ำ ให้เหมือนสิ่งที่พระองค์สร้าง เช่นต้นไม้เช่นตัวเราเราคิดว่าเราวิเศษวิโสเราเป็นมนุษย์วิเศษจนเราต้องไหว้กันเองอันนี้ไม่ใช่ทัศนะของอิสลามอิสลามสร้างมนุษย์ทุกคน ทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทัศนะอิสลามที่เมื่อกี้จะเคลียร์ให้เมื่อกี้ดันเห็นพอดี